สวัสดีค่ะพักชมการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันทางสถานีโทรทัศน์เคเบิลทีวี HCTV กันสักครู่หนึ่งนะคะหลากหลายประเด็นข่าวเช่นเคยค่ะที่ฝ่ายข่าว HCTV เกาะติดสถานการณ์ต่างๆนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะคะวันนี้เราเริ่มต้นกันที่จังหวัดราชบุรีจัดประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกันยายน 2556 ค่ะ ที่ห้องประชุมกัลปพฤกษ์อาคารราชบุรีเกมส์อำเภอเมืองราชบุรีนะคะนายชวนชื่นบุญญานุศาสตร์ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีเป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการประจำเดือนกันยายน 2556 โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีและหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมประชุมกันอย่างพร้อมเพรียงก่อนเริ่มวาระการประชุมได้มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการที่เกษียณอายุราชการประจำปี 2556 และมอบเกียรติบัตรให้กับสถาบันการศึกษาและประชาชนที่ชนะการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้จำนวน 13 รางวัลเริ่มระเบียบวาระการประชุมนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้แจ้งในที่ประชุมถึงเรื่องของข้าราชการที่เกษียณอายุราชการจำนวน 13 คนในจังหวัดราชบุรีและแจ้งเรื่องของข้าราชการที่จะย้ายไปดำรงตำแหน่งในจังหวัดอื่นและย้ายมาดำรงตำแหน่งใหม่ในจังหวัดราชบุรีซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะคะก็เป็นหนึ่งในข้าราชการที่ต้องย้ายไปดำรงตำแหน่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามด้วยเช่นกันค่ะขณะที่ระเบียบวาระการประชุมอื่นๆนะคะก็เป็นเรื่องของนโยบายเร่งด่วนที่ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีได้มอบหมายให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามแนวทางปฏิบัติราชการประจำปี 2556 ซึ่งก็เน้นหนัก 8 ด้านเช่นเคยค่ะ
ประวัติผู้บัญชาการเรือนจำกลางเขาปิ่น ลมศรีนะครับในอำเภอดำเนินสะดวก ท่านที่9ท่านนวชัยวิสมลในอำเภอโพธารามโรงพยาบาลสองท่านนะครับท่านสุภักดิ์ปิติภากรผู้อำนวยการโรงพยาบาลโพธาราม และอีกท่านก็จะเป็น ท่านศรีนชัยขอเสงี่ยมนะครับท่านวิชาการปราบบานมาโดยตลอดนะครับแล้วก็มาเกษียณอายุราชการที่จังหวัดราชบุรี
ผมได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความกรุณาจากท่านหัวหน้าครับขอบคุณครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรี2 วาระ2ในวาระ2 ปีก่อนเกษียณ ที่ผ่านกันยายนเวลา 24 นาฬิกา
เทศบาลเมืองราชบุรีนะคะจัดการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ค่ะประจำปี 2556 ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองราชบุรีนะคะนายประทีปเหนือมณีมงคลประธานสภาเทศบาลเมืองราชบุรีเป็นประธานการประชุมสภาสมัยสามัญสมัยที่ 3 ครั้งที่ 2 ประจำปี 2556 โดยมีนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีรองนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองราชบุรีเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้กันอย่างพร้อมเพรียงโดยมีเรื่องเพื่อพิจารณาร่างเทศบัญญัติเรื่องงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2557 และยติของนายกเทศมนตรีเมืองราชบุรีเรื่องขออนุมัติขยายเวลาเบิกจ่ายเงินงบประมาณพ.ศ. 2556 กรณียังไม่ได้ดำเนินการก่อหนี้ผูกพันค่าครุภัณฑ์ที่ดินและสิ่งก่อสร้างไว้เบิกจ่ายในปีงบประมาณ 2557 ของกองการศึกษาเทศบาลเมืองราชบุรีจำนวน 260,000 บาทค่ะ
ายอยู่ทางบ้าน ครับ
กวิน สมาชิกสภาเทศบาล เป็นกรรมการ
2.3 โครงการต่อเติมอาคารห้องครัว ศูนย์พัฒนา
คณะกรรมการแปรญัตติร่างเทศบัญญัติ ได้ประชุมตั้งแต่
พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีนะคะจัดเวทีเครือข่ายสวัสดิการชุมชนจังหวัดราชบุรีค่ะ นายวิเชียร ชวลิต ปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดเวทีเครือข่ายสวัสดิการชุมชนจังหวัดราชบุรีณห้องประชุมศูนย์เรียนรู้โครงการสายารักแห่งครอบครัวจังหวัดราชบุรีซึ่งสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดราชบุรีจัดขึ้นเพื่อเป็นการพัฒนาส่งเสริมองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกองทุนสวัสดิการชุมชนในจังหวัดราชบุรีโดยมีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยคณะกรรมการสนับสนุนการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดราชบุรีผู้แทนกองทุนสวัสดิการชุมชนหน่วยภาคีและผู้ที่สนใจสำหรับจังหวัดราชบุรีได้ดำเนินการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนมาตั้งแต่ปี 2549 ปัจจุบันมีกองทุนสวัสดิการชุมชนจำนวน 82 กองทุนครอบคลุมพื้นที่ 87 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.คิดเป็น 78.38% มีสมาชิกรวมทั้งสิ้น 63,792 รายซึ่งกองทุนได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐบาลแล้วนะคะจำนวน 71 กองทุนเป็นเงินทั้งสิ้น 31,115,847 บาททั้งนี้นะคะมีหลักการสมทบคือชุมชนรัฐบาลอปท.ตามสัดส่วนที่กำหนดไว้ค่ะ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีนะคะได้ออกมาเตือนประชาชนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงหน้าฝนค่ะเกิดอุบัติเหตุรถตกเขาอยู่บ่อยครั้งเหตุเกิดจากถนนลื่นนั่นเองค่ะ ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดราชบุรีเปิดเผยนะคะว่าช่วงนี้ได้เกิดฝนตกลงมาในพื้นที่จังหวัดราชบุรีอย่างต่อเนื่องค่ะทั้งนี้ทางปภ.จังหวัดราชบุรีได้ประสานขอความร่วมมือไปยังพื้นที่ที่เสี่ยงภัยให้เตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์น้ำป่าไหลหลากที่อาจจะเกิดขึ้นในช่วงระยะนี้นะคะรวมถึงแจ้งเตือนให้เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในทุกพื้นที่เฝ้าระวังเหตุการณ์ดินโคลนถล่มและเตือนผู้ใช้รถใช้ถนนให้ขับขี่ยานพาหนะอย่างระมัดระวัง เนื่องจากเส้นทางที่เป็นเขาคดโค้งและถนนลื่นจึงทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งโดยเฉพาะถนนเส้นทางเพชรเกษมตลอดเส้นทางนอกจากนี้นะคะได้กำชับให้เจ้าหน้าที่หากเกิดเหตุการณ์ให้เตรียมความพร้อมเพื่อช่วยเหลือประชาชนได้อย่างทันท่วงทีพร้อมรายงานให้กับทางจังหวัดทราบหากเกิดเหตุการณ์ขึ้นทุกพื้นที่ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ สาธารณสุขนะคะได้เตือนโรคที่มากับหน้าฝนค่ะให้ใช้หลัก 5 อ ป้องกันการเจ็บป่วย การเตรียมความพร้อมของประชาชนเพื่อรับมือกับโรคที่จะมาพร้อมหน้าฝนว่าในช่วงนี้มีฝนตกหนักประชาชนควรเตรียมความพร้อมเพื่อรับมือกับโรคต่างๆเช่นโรคระบบทางเดินหายใจโรคไข้หวัดใหญ่โรคเลปโตสไปโรซิสหรือฉี่หนูนะคะและโรคน้ำกัดเท้ารวมถึงต้องระมัดระวังสัตว์ที่มีพิษต่างๆด้วยนะคะเช่นตะขาบแมงป่องงูเป็นต้นสำหรับวิธีการปฏิบัติตนให้ห่างไกลจากโรคเหล่านี้ค่ะประชาชนไม่ควรเดินลุยน้ำที่บริเวณที่มีน้ำขังหรือหากจำเป็นก็ควรที่จะใส่รองเท้าบูทที่สามารถป้องกันได้ถึงต้นขาและควรปฏิบัติตัวตามหลัก 5 อ คืออาหารควรรับประทานอาหารที่สดสะอาดถูกหลักอนามัยออกกำลังกายควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ3ครั้งนานครั้งละ30นาทีอารมณ์ควรทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานอนามัยสิ่งแวดล้อมควรรักษาความสะอาดของสภาพแวดล้อมรอบๆตัวเพื่อที่จะส่งเสริมให้มีสุขภาพที่ดีอากาศถ่ายเทประชาชนควรอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวกเพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อโรคทั้งนี้ประชาชนไม่ควรย่ำน้ำที่บริเวณมีปลั๊กไฟเพราะอาจจะมีไฟรั่วได้สำหรับเด็กและคนชรานะคะก็จะต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษค่ะเนื่องจากร่างกายจะมีระบบภูมิคุ้มกันที่ต่ำกว่าคนปกติทำให้เจ็บป่วยได้ง่ายโดยการไปรับวัคซีนป้องกันโรคให้ครบตามที่แพทย์สั่งซึ่งประชาชนสามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ฟรีค่ะตามสาธารณสุขประจำเขตและโรงพยาบาลในสังกัดค่ะ จังหวัดทหารบกราชบุรีนะคะได้ออกมาประชาสัมพันธ์ในการปฏิบัติตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพ.ศ. 2497 ค่ะ พันเอกวิวัฒน์สายวิจิตรรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกราชบุรีเปิดเผยนะคะว่าจังหวัดทหารบกราชบุรีมีความประสงค์ในการประชาสัมพันธ์การปฏิบัติตามพระราชบัญญัติรับราชการทหารพ.ศ.
2497 มาตรา 17 แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พ.ศ. 2497 ในเดือนกันยายนของทุกปีให้นายอำเภอจัดการประกาศให้ผู้ที่มีอายุถึงเกณฑ์ที่จะต้องลงบัญชีทหารกองเกินอายุ 17 ปีในปีพ.ศ. 2556 คือคนที่เกิดพ.ศ. 2539 ไปแสดงตนเพื่อลงบัญชีทหารกองเกินภายในเดือนธันวาคม 2556 หลักฐานที่จะต้องนำไปแสดงต่อนายอำเภอมีดังนี้นะคะสำเนาทะเบียนบ้านของตนเองและบิดามารดาบัตรประจำตัวประชาชนและสูติบัตรของตนเองใบมรณบัตรของบิดามารดาถ้ามีนะคะหากพ้นกำหนดแล้วไม่ไปแสดงตนจะถือว่าผู้นั้นหลีกเลี่ยงขัดขืนมีความผิดตามมาตรา 44 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน300 บาทหรือจำคุกไม่เกิน3 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับมาตรา 26 แห่งพระราชบัญญัติรับราชการทหารพ.ศ. 2497 ในเดือนตุลาคมของทุกปีให้นายอำเภอจัดการประกาศให้ทหารกองเกินมีอายุย่างเข้า 21 ปีในปีพุทธศักราชนั้นไปแสดงตนเพื่อรับหมายเรียกที่อำเภอสำหรับคนที่เกิดพ.ศ. 2536 ที่ได้ไปแสดงตนไว้เพื่อลงบัญชีทหารกองเกินไว้แล้วนั้นจะต้องไปรับหมายเรียกภายในเดือนธันวาคม 2556 หลักฐานที่จะต้องนำไปแสดงมีดังนี้ค่ะใบสำคัญทหารกองเกินแบบสด9บัตรประจำตัวประชาชนหากพ้นกำหนดแล้วนะคะไม่ได้ไปแสดงตนหรือไม่จัดให้ผู้แทนไปรับหมายเรียกแทนจะถือว่าผู้นั้นหลีกเลี่ยงขัดขืนมีความผิดตามมาตรา 44 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน300 บาทหรือจำคุกไม่เกิน3 เดือนหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายของการรายงานสถานการณ์ข่าวประจำวันแล้วนะคะหากคุณผู้ชมพลาดโอกาสในการรับชมข้อมูลข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วนั้นคุณผู้ชมสามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วได้นะคะย้อนหลังค่ะที่ www.hctv2u.com แหล่งรวบรวมข้อมูลข่าวสารเลขหนึ่งช่องทางที่ช่องทางของ Facebook นะคะคลิกไปที่ www.facebook.com/hctvnews เพียงเท่านี้คุณผู้ชมก็สามารถรับชมและอ่านข่าวสารที่ออกอากาศไปแล้วย้อนหลังได้อีกครั้งเช่นเดียวกันค่ะเช่นเคยนะคะสำหรับท่านที่ต้องการสมัครเป็นสมาชิกกับบริษัทหัวช้างเคเบิลบรอดแบนด์จำกัดหรือ HCTV ของเรานะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดพื้นที่ให้บริการและรายละเอียดต่างๆได้เลยค่ะที่หมายเลขโทรศัพท์ 032310262 หมดเวลาของการรายงานข่าวแล้วนะคะที่ฉันกาญจนาสิมาและฝ่ายข่าว HCTV ทุกคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ในช่วงต่อไปสวัสดีค่ะ